โอ้ พลาดได้ไงวะ พลาดครับผม โอเค ตัวแรกก็ว่าวแล้ว โอเคครับผม ประมาณ 50 เมตรระยะนี้ ไม่ไกลครับผม โอเคครับผม ร่วงครับผม อดครับผม พลาด โอเคครับผม โอเคครับผม ได้อยู่ตัวหนึ่ง
ครับผมคลิปนี้ก็ น่าจะได้ลาไปก่อนแล้วครับผมมืดแล้วเนาะ มืดมากเลยครับผมช่วงนี้ โอเคครับผม ใครสนใจลูกก็ทักมาครับผมเป็น SLUG เบอร์ 1ครับผม นี่ครับผมลูกก็ประมาณนี้เลย โอเคครับผม ใครหาอุปกรณ์อะไรไม่ได้ก็ทักมาครับผม ก็ มีลำมีบูทมีเข็มเนาะ หาอะไรไม่ได้ก็ทักมาได้ครับผม SLUG ก็เป็น SLUG เบอร์ 1นะครับผมทำแต่เบอร์ 1นะครับผม ตัวปืนไม่มีขายนะครับผม มีแค่พวกอุปกรณ์เสริมครับผม คลิปนี้ก็ได้เสบียง ไว้พรุ่งนี้แล้วครับผมโอเคเนาะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ ครับ